ก็เรียกได้เลยว่าช่วงนี้เมามันเหลือเกินนะสำหรับทางฝั่งของยูเครนที่ถี่ขึ้นเรื่อยๆในการใช้อาวุธของสหรัฐอย่าง เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ เข้าไปถล่มประเทศรัสเซียทำลายสถานที่ที่สำคัญของรัสเซียในหลายๆด้านทั้งเป็นสถานที่ที่ถูกใช้งานอยู่บ้างและไม่ถูกใช้งานแต่ก็ถือว่าทุกที่ล้วนแล้วแต่มีความโดดเด่นในเรื่องของความเป็นประวัติศาสตร์ส่วนสำคัญทั้งนั้นแหละนะและครั้งนี้ก็ถึงคิวของสถานที่ที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งของรัสเซียเลยก็ว่าได้ซึ่งการไปโจมตีสถานที่แห่งนี้เรียกได้เลยว่าน่ากลัวมากๆนะครับผมนั่นก็คือศูนย์ทดสอบนิวเคลียร์ของรัสเซียที่มีชื่อว่าคาปูตินยาโดยในวันพุธที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาทางโซเชียลมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่อ้างว่าเป็นการโจมตีศูนย์ทดสอบนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียโดยแสดงให้เห็นถึงโดรนของยูเครนจำนวนหนึ่งได้เข้าไปโจมตีศูนย์ทดสอบดังกล่าวซึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งล่าสุดเลยก็ว่าได้นะที่ทางยูเครนได้โจมตีต่อโครงสร้างทางด้านพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์ของรัสเซียในพื้นที่ที่อยู่ห่างจากชายแดนของรัสเซียยูเครนสมรภูมิแนวหน้าไปไกลกว่า สี่ร้อย ไมล์หรือ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรกันเลยทีเดียวเมืองอัสตราคานบริเวณทางทิศเหนือของแคว้นเป็นเมืองที่มีชายแดนติดกับประเทศคาซัคสถานโดยตามการรายงานระบุว่าในช่วงเวลาเย็นๆของวันมีโดรนของยูเครนเก้าลำเข้าไปในพื้นที่เขตหน่วยทหารของรัสเซียในเมืองซนาเมนส์ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศูนย์ฝึกภาคสนามเกี่ยวกับศูนย์ทดสอบนิวเคลียร์ซึ่งสถานที่ดังกล่าวนี้เนี่ยเมื่อไม่นานมาเดือนเมษายนก็เพิ่งจะมีการทดสอบยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ไปอยู่เลยนะทั้งนี้สำนักข่าวของยูเครนยังรายงานว่ายังมีโดรนของยูเครนสองลำเข้าไปโจมตีพื้นที่ค่ายพักทหารแห่งหนึ่งในเมืองอัสตูบินอีกด้วยคือการไปทีเดียวก็เอาให้คุ้มไปเลยกระจายการโจมตีไปในหลายๆพื้นที่ซึ่งจากภาพถ่ายที่มีการเผยแพร่ออกมาผ่านโซเชียลจะเป็นโดรนติดหัวรบระเบิดโดรน ยู เจ สองหก Beaver ของยูเครนนะแล้วแอบกระซิบหน่อยโดรนตัวนี้เนี่ยเป็นของดีมากเลยนะแม้จะมีการติดหัวรบระเบิดได้ไม่เยอะเพียงแค่ยี่สิบกิโลกรัมนะแต่วิสัยในการออกปฏิบัติการของมันนะสามารถทำไปได้ไกลกว่าแปดร้อยกิโลเมตรกันเลยทีเดียวและจากภาพความเสียหายเนี่ยหากมีความแม่นยำจริงๆฝีมือของผู้บังคับโดรนแค่น้ำหนักหัวรบระเบิดขนาดนี้นะครับผมก็สามารถพุ่งเป้าไปทำลายพวกสถานีรถไฟค่ายทหารหรือคลังน้ำมันให้วอดวายได้เลยนะถือเป็นโดรนที่ดีมากๆแล้วก็เป็นโดรนที่แตกต่างจากโดรนกามิกาเซ่อื่นๆทั่วไปที่จำนวนมากนั้นจะถูกส่งขึ้นโดยการใช้รันเวย์แต่โดรนตัวนี้เนี่ยปล่อยจากเครื่องดีด take off ออกไปได้เลย no runway ถือว่าเป็นโดรนที่น่าสนใจมากๆเออนะครับผมแล้วก็ทำไปทำมาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งโดรนของยูเครนที่ผลิตออกมาในช่วงของสงครามกับรัสเซียเนี่ยเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีการผลิตโดรนออกมาเยอะมากๆเลยนะระยะการโจมตีเนี่ยแต่แตะแปดร้อย เก้าร้อยกิโลเมตรนี่ถือว่าสูงนะเอาตามตรงเหอะทำไปทำมายูเครนจะกลายเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ด้วยสภาวะสงครามทำให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีชั้นยอดออกมาได้ดีมากๆเลยเพราะก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นเรื่องของรถถังรถหุ้มเกราะขีปนาวุธยูเครนเขาก็สามารถผลิตได้เองอยู่แล้วและเป็นของดีอีกด้วยและยิ่งสถานการณ์บังคับอดีตที่ไม่เคยมีปัจจุบันนี้มันทำให้กลับกลายมาเป็นมีก็ได้เนาะทำให้ชั่วโมงในช่วงของการโจมตีกระทรวงมหาดไทยของรัสเซียต้องมีการสั่งให้พลเมืองในเขตอัสตูบินพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่าสามสิบคน อพยพซึ่งตามข่าวที่สำนักข่าวของยูเครนรายงานออกมาระบุว่าภายหลังจากที่โดรนติดหัวรบระเบิดตกกระทบสถานีทดสอบนิวเคลียร์ของรัสเซียได้แล้วมันก็เกิดเสียงระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นตามมาด้วยประกายไฟอีกหลายครั้งจนเห็นเป็นควันดำพุ่งออกมาจากสถานีศูนย์ทดสอบเป็นแสงวูบวาบเป็นควันสีดำและสีน้ำตาลเต็มไปหมดในท้องฟ้าในขณะเดียวกันสำนักข่าวอิสระภายในรัสเซียก็ระบุว่าในวันดังกล่าวนั้นยูเครนโจมตีสถานที่รอบๆศูนย์ทดสอบนิวเคลียร์ในภูมิภาคหลายๆที่จนทำให้เกิดความวุ่นวายเต็มไปหมดในภูมิภาคตะวันออกของรัสเซียแต่อย่างโชคดีนะที่การโจมตีไม่ได้มีตัวเลขของผู้บาดเจ็บออกมาแต่อย่างใดและความเสียหายต่อสถานที่ต่างๆก็ไม่ได้เยอะซึ่งในเนื้อข่าวเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะว่ากองทัพยูเครนส่งโดรนมาจำนวนเท่าไหร่แต่หลุดเข้าไปในพื้นที่เขตทดสอบของรัสเซียได้จำนวนเก้าลำก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะและหากพิจารณาตามเนื้อข่าวช่วงเวลาดังกล่าวรัสเซียสกัดกั้นโดรนในเขตเมืองใกล้เคียงเพียงแค่หนึ่งลำเท่านั้นก็ถือว่าหากสกัดกั้นได้เพียงเท่านี้จริงๆอนาคตจะเป็นงานที่ยากสำหรับรัสเซียมากๆเลยนะคือช่วงนี้เนี่ยเรื่องของระบบ เอส สี่ร้อย เอส สามร้อย ของรัสเซียก็โดนด่าค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเพราะพวกมันป้องกันโดรนพวกขีปนาวุธอะไรแบบนี้เนี่ยได้ไม่เยอะเท่าที่ควรมันมีอาวุธของยูเครนหลุดเข้าไปในชั้นเขตทหารของรัสเซียเมืองแดนไกลได้เยอะและทุกวันนี้ก็เริ่มจะถี่ขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยแต่จากการสัมภาษณ์ข่าวของหัวหน้าเขตทหารที่รับผิดชอบคาปูตินยาก็ออกมาโต้นะครับผมว่าจากการโจมตีของยูเครนนั้นหน่วยป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้ตอบโต้โดรนของยูเครนได้มากกว่า ยี่สิบ ลำเลยนะในช่วงของเหตุการณ์การโจมตีกองทัพรัสเซียมีการประสานงานกับหลายๆหน่วยอยู่แล้วรวมถึงหน่วยเฝ้าระวังพลเมืองในเขตพื้นที่ความปลอดภัยและวัตถุความเร็วสูงต่างๆที่ห้ามบินเข้ามาในเขตทหารเลยทำให้แม้จะมีโดรนเข้ามาบ้างแต่ปรากฏว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อพลเมืองและทรัพย์สินทหารของรัสเซียก็ไม่ได้มีการสูญเสียหรือบาดเจ็บใดๆทั้งนั้นนี่รวมไปถึงการทำลายล้างในพื้นที่ต่างๆด้วยดังนั้นการโจมตีของยูเครนนั้นถือว่าล้มเหลวและแม้จากการโจมตีในครั้งนี้ภาพความเสียหายบริเวณรอบๆสถานีทดสอบจะเห็นเป็นเพียงแค่รอยดำจากไฟไหม้เท่านั้นไม่สามารถระบุขอบเขตความเสียหายได้แต่จากคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ผ่านโซเชียลและสื่อของยูเครนอธิบายไปว่าเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลมาจากการระเบิดของตัวตึกอาคารแห่งหนึ่งในพื้นที่ถูกโจมตีนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับสถานที่ที่ถูกโจมตีนะคาปูตินยาจะมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าสถานีทดสอบกลางของสหพันธรัฐรัสเซียที่สี่เป็นศูนย์ทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่เรียกได้เลยว่าเป็นที่แรกๆเลยนะหลังจากไม่นานสงครามโลกครั้งที่สองได้จบลงมันประเดิมสถานีทดสอบด้วยการยิงจรวด เอ สี่ ของเยอรมันซึ่งในขณะนั้นก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วทั้งสหภาพโซเวียตและชาติตะวันตกต่างรีบเร่งคว้าตัวหัวหน้าวิทยาศาสตร์ของนาซีเยอรมันเพื่อมาคิดค้นอาวุธให้และทางฝั่งของโซเวียตเองก็ประสบความสำเร็จในการพัฒนาจรวดที่มีชื่อว่า เอ สี่ มาในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ก็ถือว่าเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเองและถูกใช้ประโยชน์ในอีกหลายๆด้านทั้งในเรื่องของการเป็นฐานทัพอากาศของกองกำลังอวกาศแห่งสหภาพโซเวียตเป็นจุดกระตุ้นที่ทำให้สหภาพโซเวียตประสบความสำเร็จในการส่งดาวเทียมสปุตนิกดวงแรกของโลกขึ้นไปโคจรสู่อวกาศได้สำเร็จจนทำให้ในเวลานี้ถูกขนานนามว่าโซเวียตมีเทคโนโลยีทางอวกาศที่ดีกว่าสหรัฐและในช่วงระยะเวลานั้นเป็นต้นมาสถานีทดสอบแห่งนี้ก็ถูกใช้ทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปย้ำอีกครั้งนะครับผมว่าเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปเลยนะขีปนาวุธที่มีพิสัยเกินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร หนึ่งห มื่นแปดพัน กิโลเมตรจะถูกทดสอบที่สถานีแห่งนี้ด้วย ขีปนาวุธโทโพระยะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ขีปนาวุธตัวร้ายแห่งยุครัสเซียอิสคันเดอร์เอ็ม ระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย Triumph อาวุธเหล่านี้ต่างมีต้นกำเนิดมาจากศูนย์ทดสอบนิวเคลียร์ที่นี่ทั้งนั้น รวมถึงก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีพวกบรรดาขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียมต่างๆด้วย ซึ่งเป็นสนามทดสอบที่กินพื้นที่ทั้งหมดมากกว่า สี่พัน ตารางกิโลเมตร ใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะ กินไปประมาณพื้นที่ของกรุงเทพสามเท่า ซึ่งสาเหตุที่มันมีขนาดใหญ่มากขนาดนี้นะครับผมก็เพราะด้วยคำที่ว่ามันเป็นสถานีทดสอบนิวเคลียร์ค้ำคออยู่นี่แหละนะ แต่ภายในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยนอกจากนี้มันก็จะมีส่วนงานของกองทัพรัสเซียอื่นๆอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ทดสอบของกองกำลังปืนใหญ่ ศูนย์ทดสอบอาวุธของกองทัพบก ศูนย์ทดสอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ สนามบินทหาร ศูนย์ทดสอบวิศวกรรมยานยนต์ แล้วก็ภายในก็จะมีโรงเรียนด้วยนะ เป็นของช่างเทคนิคระดับวิศวศึกษา ซึ่งที่นั่นเนี่ยก็จะฝึกสอนเกี่ยวกับเรื่องของขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์โดยเฉพาะเลย ภายในยังเป็นสำนักงานที่เกี่ยวข้องกับขีปนาวุธอีกอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้องบัญชาการยิงขีปนาวุธศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ หน่วยงานที่เกี่ยวกับการทำลายนิวเคลียร์พื้นที่ฝังกบ ตรวจวัดค่ากัมมันตภาพรังสี เรื่องของรังสีนิวเคลียร์ คือหากพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับขีปนาวุธนิวเคลียร์เนี่ยที่นี่รับจบได้เลยมีทุกอย่าง แล้วก็ค่ายทหารตามจุดต่างๆนะ เป็นศูนย์รวมพลพรรคของทหารรัสเซียเลย แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่แห่งเดียวเท่านั้นของศูนย์ทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์หลายร้อยแห่งของทางรัสเซียนะ เพราะว่าในอดีตนั้นเนี่ยยุคสมัยสหภาพโซเวียตไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าศูนย์ทดสอบที่รัสเซียเปิดตัวมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สอง มันจะมีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แห่งเลยนะครับผมและกระจายไปในประเทศเครือสหภาพมากกว่า ห้า ประเทศ แต่หลักๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เยอะที่สุดก็จะกระจุกตัวอยู่ที่ประเทศรัสเซียดั้งเดิมนี่เองแหละนะมากกว่า แปดสิบ แห่ง และรองลงมาก็จะเป็นประเทศคาซัคสถานอยู่ที่จำนวน สามสิบเก้า แห่งนะ